มุกดาหาร คาราวานบิ๊กไบค์จากเวียดนามเที่ยวไทย ข้ามสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่สอง จังหวัดมุกดาหาร ที่บริเวณหน้าด่านสะพานมิตรภาพไทย-ลาวสอง เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ด่านศุลกากร ตำรวจทางหลวง ตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจภูธร และผู้จัดการบริษัทมุกดาหารทัวร์ ร่วมต้อนรับเพื่ออำนวยความสะดวกคาราวานบิ๊กไบค์จากสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งได้รับการประสานจากคณะนักท่องเที่ยว กลุ่มคาราวานบิ๊กไบค์จำนวน สามสิบสาม คัน ชาวบิ๊กไบค์ชายหญิง รวมจำนวน หกสิบสี่ คน โดยหลังจากเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบเอกสารเข้าประเทศโดยถูกต้องตามกฎหมาย ก่อนที่คาราวานบิ๊กไบค์จากเวียดนามจะเดินทางไปสมทบกับชมรม คาราวานบิ๊กไบค์จังหวัดขอนแก่น เพื่อร่วมกิจกรรมเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพะเยา และจังหวัดเชียงราย เพื่อเป็นเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหาร ได้สอบถามไบเกอร์สาวนาง นางลิน พามไบเกอร์ สาวนักขับบิ๊กไบค์จากเวียดนาม ได้เล่าว่าวันนี้คาราวานบิ๊กไบค์เดินทางออกจากภาคกลางของประเทศเวียดนาม มาที่เขตแดนรอยต่อระหว่างเวียดนามลาว มุ่งหน้าเข้าสู่แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาว ก่อนข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหาร สะหวันนะเขต เข้าราชอาณาจักรไทย แล้วเดินทางต่อไปสมทบร่วมกิจกรรมกับคาราวานบิ๊กไบค์จากจังหวัดขอนแก่น ตระเวนเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามในประเทศไทย มีอีกหลายจังหวัดของประเทศไทย โดยมาเที่ยวไทย ห้า ครั้งแล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่ หก ใช้เวลาเที่ยวในประเทศไทย สาม วัน เสร็จแล้วคาราวานจะข้ามไปเที่ยวประเทศจีน แล้วต้องกลับมาประเทศไทยก่อนจะเดินทางไปจังหวัดหนองคาย ก่อนจะข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง หนองคาย เวียงจันทน์ ก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศเวียดนามต่อไป กำพล ศรีมณีพันธ์ เดวิดโชคชัย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน